ไป ไว้ ไว้
ทำอะไรอ่ะทำ
พ่อทำยังตัดกระดาษให้ลูกเนี่ยลูกเรียนออนไลน์อยู่ต้องส่งคุณครูตัดไม่ได้เลยกรรไกรมันไม่ดีเลยอ่ะดูดิ ซื้อใหม่ได้ปะ
ซื้อใหม่ทำไมมีกระดาษฟอยล์ไหมมีกระดาษฟอยล์ไหม
ก็มัน มี
เอามา ปืดออกมาอืม ฟอยล์เนี่ยมันเหมือนเป็นโลหะ
อ่า
เวลาเอากรรไกรเนี่ยพยายามตัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการลับกรรไกรในเวลาเดียวกันตัดไปเนี่ยตัดไปเห็นไหม
เอามันไม่ได้ทำให้ทื่อหรือ
ไม่เลยมันจะทำให้ยิ่งคมขึ้นเนี่ยตัดไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม
อ๋อตัดไปก็คือเหมือนกับรับมันไปด้วยอย่างนี้
ถูกต้อง
ตายถ้าเป็นแม่แม่เข้าใจว่ามันทำให้ทื่อนะเนี่ย
คมขึ้น
อืม ตัดไปอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวใช้ได้แล้ว
อ่ะทำให้ดูเลย
เอา
ก็แค่นี้เอง
ไหนดิ <laughs> เจ๋งอ่ะเฮ้ยฉลาด
เออ
เฮ้ยฝากตัดให้ลูกด้วยดิเดี๋ยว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 ไหนไหนมาละการบ้านลูกไง
ตัดอะไร
พอตัดการบ้านลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ฝากกรรไกรตัดเล็บกรรไกรตัดหญ้าที่โกนหนวดอะไรมาให้หมดเลยนะ